สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์เสือน้อยงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่นบน 6 ชุด 3 ตัว 956 567 ชุด 2 ตัว 65 67 69 ล่างให้เด่น 6 4 ตัวมา 2 ตัว 8 2 3 6 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่นบน 9 เข้าหลักหน่วยบน ชุด 2 ตัว 95 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 59 ชุด 2 ตัว 92 เข้า 2 ตัวล่าง เลขประชานิยมงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 2 4 6 8 เลขชุด 2 ตัว 20 23 25 27 29 40 43 45 47 49 60 63 65 67 69 80 83 85 87 89 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขชุด 2 ตัว 95 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 59 เลข 8 ทิศ พิชิตความจน งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 1 8 เลขชุด 2 ตัว 10 80 12 82 13 83 14 84 15 85 16 86 17 87 19 89 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่น 59 เข้า 2 ตัวบน ชุด 2 ตัว 92 เข้า 2 ตัวล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ